เวียดนามร้องกันลั่นหลังเกมที่ผลออกมาไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง เสียงสะท้อนจากฝั่งแฟนกีฬาและสื่อเวียดนามเต็มไปด้วยความผิดหวัง ปนกับความหอวังลึกวังลึกว่าการคัมแบ็กของ ตู้เย็น จะเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยเปลี่ยนชะตาเกมในอนาคตได้ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เวียดนามยังไม่ยอมแพ้ในศึกแห่งศักดิ์ศรีกับสาวไทย แต่ในขณะเดียวกันกระแสจากฝั่งไทยก็แรงไม่แพ้กัน เพราะแม้จะเป็นฝ่ายได้เปรียบหรือคว้าชัยชนะได้ในบางช่วง แฟนๆจำนวนมากกลับมองว่าสาวไทยยังต้องทำได้ดีกว่านี้อีกมาก หากหวังจะยืนหนึ่งในระดับเอเชียและก้าวไปสู่เวทีโลกอย่างมั่นคง เกมการแข่งขันครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของแต้มที่ขึ้นบนสกอร์บอร์ด แต่เป็นเรื่องของจิตวิทยาความมั่นใจและภาพรบมของค์การพัฒนาวงการกีฬาในภูมิภาคอาเซียน เวียดนามแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างชัดเจน แม้จะตกเป็นรองในหลายจังหวะแต่ก็ไม่ยอมปล่อยเกมให้หลุดมือโดยง่าย เสียงเชียร์จากข้างสนามและบนโลกออนไลน์สะท้อนถึงความคาดหวังอันสูงลิ่ว พวกเขาเชื่อว่าหาก ตู้เย็น กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดจะสามารถสร้างแรงกระเพื่อมให้ทีมกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เหมือนการเติมพลังให้เกมรุกและเกมรับกลับมาสมดุล ในมุมของแฟนกีฬาเวียดนามคำว่า คัมแบ็ก ไม่ได้หมายถึงการกลับมาลงสนามเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการกลับมาของความหวัง ความเชื่อและศรัทธาในทีมชาติหลายคนย้อนมองไปถึงแมตช์ก่อนหน้า ที่เวียดนามเคยทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ เคยกดดันทีมไทยจนต้องลุ้นกันแทบทุกแต้ม ภาพเหล่านั้นยังคงติดอยู่ในความทรงจำ และทำให้แฟนๆเชื่อว่าสิ่งนั้นสามารถเกิดขึ้นได้อีก หากมีการปรับจูนทีมอย่างเหมาะสม แต่ในอีกด้านหนึ่งเสียงวิจารณ์จากฝั่งไทยก็ชัดเจนไม่แพ้กัน แฟนๆจำนวนมากแม้จะภูมิใจกับผลงานของสาวไทย แต่ก็ไม่ปิดตากับข้อบกพร่องที่ปรากฏให้เห็นในเกม การเสียสมาธิในบางช่วงการเล่นที่ยังไม่สม่ำเสมอและความผิดพลาดเล็กๆที่อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่เมื่อเจอกับทีมระดับสูงกว่า ล้วนเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอย่างกว้างขวาง หลายคนเห็นตรงกันว่าสาวไทยไม่ควรหยุดอยู่แค่คำว่า ชนะ แต่ต้องมองลึกไปถึงคุณภาพของเกมและการพัฒนาในระยะยาว การแข่งขันระหว่างไทยกับเวียดนามในช่วงหลังๆจึงไม่ใช่แค่เกมกีฬาแต่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนเส้นทางการเติบโตของทั้งสองชาติ เวียดนามกำลังไล่ตามอย่างไม่ลดละ ลงทุนกับระบบเยาวชนการฝึกซ้อมและการสร้างมาตรฐานใหม่ๆเพื่อยกระดับทีมชาติในขณะที่ไทยเองซึ่งเคยเป็นผู้นำในหลายชนิดกีฬา ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายจากคู่แข่งที่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว หลายเสียงจากผู้เชี่ยวชาญมองว่า จุดแข็งของสาวไทยยังคงเป็นความคล่องตัว ประสบการณ์และการเล่นเป็นทีมที่เข้าขากันดี แต่ในขณะเดียวกันจุดอ่อนที่เห็นได้ชัดคือความต่อเนื่องและความเฉียบคมในจังหวะสำคัญ บางเกมไทยออกนำได้อย่างสวยงามแต่กลับปล่อยให้คู่แข่งไล่ตามมาได้อย่างน่ากังวล ซึ่งหากเป็นเวทีที่ใหญ่กว่านี้ ความผิดพลาดแบบเดียวกันอาจหมายถึงความพ่ายแพ้ที่ไม่อาจแก้ตัวได้ สำหรับเวียดนามการพูดถึง ตู้เย็น กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังใหม่ ผู้เล่นคนนี้ไม่ใช่แค่ฝีมือในสนาม แต่ยังเป็นขวัญใจแฟนๆ เป็นตัวแทนของพลังใจและความสู้ไม่ถอย การกลับมาของเขาเธอถูกคาดหวังว่าจะช่วยยกระดับทีมทั้งในแง่เทคนิคและจิตใจ เพื่อนร่วมทีมมาจัดเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้น กล้าตัดสินใจในจังหวะสำคัญและเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสสู้กับทีมใดก็ได้ในภูมิภาค อย่างไรก็ตามความหวังย่อมมาพร้อมกับความกดดัน เวียดนามต้องแบกรับความคาดหวังจากแฟนๆจำนวนมหาศาลหากผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามที่หวัง เสียงวิจารณ์ก็พร้อมจะถาโถมเข้ามาเช่นกัน นี่คือธรรมชาติของกีฬาที่ทุกฝ่ายต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเวียดนาม ในฝั่งไทยเสียงเรียกร้องที่ว่า สาวไทยต้องดีกว่านี้ ไม่ได้เกิดจากความไม่พอใจเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความรักและความหวังที่แฟนๆ มีต่อทีมชาติพวกเขาอยากเห็นนักกีฬาไทยก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ อยากเห็นการพัฒนาในทุกมิติตั้งแต่ระบบฝึกซ้อมแท็กติกไปจนถึงสภาพจิตใจในเกมที่กดดัน แฟนๆ เชื่อว่าศักยภาพของสาวไทยยังไปได้ไกลกว่านี้ หากได้รับการสนับสนุนและการวางแผนที่เหมาะสม เมื่อมองไปข้างหน้าการแข่งขันระหว่างไทยกับเวียดนามจะยิ่งทวีความเข้มข้นมากขึ้น ทุกเกมจะไม่ใช่งานง่ายสำหรับทั้งสองฝ่าย เวียดนามจะพยายามพิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้ตาม แต่พร้อมจะก้าวขึ้นมาท้าทายบัลลังก์ ส่วนไทยเองก็ต้องแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังเป็นมาตรฐานของภูมิภาค และพร้อมรับมือกับทุกความท้าทายที่เข้ามา ท้ายที่สุด เรื่องราวของเวียดนามที่ร้องหวังการคัมแบ็กของ ตู้เย็น และเสียงเตือนที่ว่าสาวไทยต้องดีกว่านี้ เป็นเหมือนบทเรียนของวงการกีฬาอาเซียน มันบอกเราว่าความสำเร็จในวันนี้ไม่ได้รับประกันความสำเร็จในวันหน้า และความพ่ายแพ้ในวันนี้ก็ไม่ได้หมายถึงจุดจบ หากมีการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งไทยและเวียดนามต่างมีเส้นทางของตัวเอง มีเป้าหมายและความฝันที่อยากไปให้ถึง สำหรับแฟนกีฬาแล้วสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดอาจไม่ใช่แค่ผลแพ้ชนะ แต่คือการได้เห็นการเติบโตการต่อสู้และความพยายามของนักกีฬาที่ทุ่มเททุกหยาดเหงื่อเพื่อธงชาติบอนอกเสื้อ และไม่ว่าเสียงเชียร์จะดังจากฝั่งไหน สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือการแข่งขันครั้งต่อไปจะยิ่งดุเดือด เข้มข้นและเต็มไปด้วยเรื่องราวให้พูดถึงอีกมากมาย เพราะทั้งเวียดนามและไทยต่างรู้ดีว่า หากจะก้าวไปข้างหน้าพวกเขาจำเป็นต้องดีกว่าเดิมและไม่หยุดพัฒนาแม้แต่วินาทีเดียว